สวัสดีจ้าน้องๆคะนะวันนี้นะคะพี่นะคะพี่เวียน OnDemand นะคะนะกลับมาพบพี่อีกแล้วนะคะเจอพี่อย่างนี้แล้วถึงวิชาอะไรคะลูกวิชาอังกฤษไม่ใช่ค่ะลูกนะสำหรับพี่ก็ต้องเป็นวิชาอะไรคะวิชาชีววิทยาถูกไหมคะวันนี้พี่มาพูดเกี่ยวกับวิชาชีววิทยาสามัญค่ะเนาะที่จะสอบเจอกันในช่วงอะไรนะต้นปีหน้าถูกไหมน้องหลายคน ถู <gasps> กไหมคะนะเออวิชาสามัญเนี่ยน้องหลายคนบอกว่าโอ้ยากมากล่ำลือกันแบบ มีเสียงเล่าลือเสียงเสียงอะไรนะเสียงลือเสียงเล่าอ้างถูกไหมว่าเป็นวิชาปราบเซียนเพราะใช้การสอบหมอและปีหน้ามาใช้การสอบโควต้าอีกโอ้โหน้องโอ้โหน้องหลายคนขนลุกนะคะขนลุกเลยนะขนแขน stand up นะคะน้องนะไม่ต้องกังวลขนาดนั้นนะคะนะเดี๋ยวพี่มาบอก trick เกี่ยวกับวิชาสามัญให้นะคะเราต้องรู้จักข้อสอบก่อนข้อสอบเป็นไงนะคะคอนเซ็ปต์ของข้อสอบวิชาชีวสามัญเนี่ยนะหรือวิชากลุ่มสายวิทย์ของกลุ่มวิชาสามัญเลยนะฟิสิกส์เคมีชีวะเนี่ยเหมือนกันหมดเลยคอนเซ็ปต์คือเยอะและครบค่ะ นางเป็นคนเยอะและนางเป็นคนครบค่ะน้องนะคนเยอะหมายความว่าไงจำนวนข้อสอบเยอะค่ะนะทุกวิชาเลยในกลุ่มวิทย์เนี่ยข้อสอบเยอะหมดเลยอย่างชีวะเนี่ยหนึ่งร้อยข้อเคมีเยอะค่ะห้าสิบข้อเยอะนะไม่เหมือนแพทนะแพทนี่ข้อสอบน้อยนะพวกนี้เป็นพวกประเภทมักน้อยอันนี้พมักอันนี้ชอบเยอะนะเป็นผู้หญิงเยอะนะห้าสิบข้อร้อยข้อนี่คือเยอะนะคะในเวลาแค่คนละชั่วโมงครึ่งโอ้เยอะนะอันที่สองคือคำว่าครบค่ะครบนี่ครบประมาณไหนครบคือออกทุกบทถามว่าอะไรเป็นตัวการันตีออกทุกบทคะนะคะออกทุกบทเลยออกแบบโอ้โหครบทุกบทอะน้องเปิดมาน้องหนังสือเรียนเขียนบทไหนมันออกข้อสอบหมดนี่คือครบโอเคไหมโอ้โหที่น้องแค่ฟังเองคะขนแขน stand up ครั้งที่สองถูกไหมคะทั้งเยอะและครบนะคะแต่ตรงนี้น้องเมื่อน้องรู้จักข้อสอบแล้วมันจะมีจุดอ่อนมีช่องโหว่ให้น้องสามารถจัดการได้นะคะสำหรับจุดอ่อนมันมีทั้งหมดสามอย่างค่ะอย่างที่หนึ่งนะคะในความอะไรคะ ในความครบของมันมีจุดอ่อนคือมันมันเป็นไงคะมันนับหน้าออกข้อสอบค่ะลูกคืออย่างนี้สมมติชีวะหนึ่งร้อยข้อเนี่ยเนื้อหา สามพัน หน้าเนี่ยเขาจับเลยค่ะเอา สามพัน หน้าตั้งเอาร้อยข้อหารตกข้อหนึ่ง สามสิบหน้าเขาจะเปิดหนังสือเลยเหลือสามสิบหน้าแล้วออกหนึ่งข้อสามสิบหน้าออกหนึ่งข้อสามสิบหน้าออกหนึ่งข้อเพราะฉะนั้นเนี่ยมันค่อนข้างครบที่มันจะกระจายบทอย่างดีมากไม่กระจุกตัวบทใดบทหนึ่งถ้าน้องตั้งใจอ่านหนังสือเตรียมตัวไปอย่างน้อยน้องได้คะแนนอย่างแน่นอนเพราะมันการันตีว่าสิ่งที่น้องอ่านทุกหน้ามันได้ออกข้อสอบนะคะและในความที่มันน้ำหน้าน้ำหน้าออกข้อสอบเนี่ยมันทำให้มันบังคับสัดส่วนได้สัดส่วนหมายความว่ายังไงหมายความว่าบางบทอะค่ะมันเป็นบทใหญ่แน่นอนจำนวนข้อสอบของมันย่อมย่อมเยอะอ่านไปย่อมย่อมคุ้มเช่นระบบนิเวศเช่นพันธุศาสตร์เช่นประสาทเช่นฮอร์โมน อย่างเงี้ยอ่านไปย่อมคุ้มโอเคไหมขณะที่บางบทบทเล็กๆเนี่ยนะคะออกออกข้อหนึ่งแต่อ่านบทเล็กๆไงอ่านไปก็คุ้มเหมือนกันนะคะแต่พี่อยากให้น้องอ่านบทใหญ่ก่อนแล้วค่อยมาอ่านบทเล็กนะคะในความครบนี่คือความครบของนางนะคะก็คือนับหน้าออกข้อสอบนะคะนะอันที่สองค่ะนะคะเนื่องจากข้อสอบมันเยอะนะคะมันเลยต่างข้อสอบแพทถ้าเป็นข้อสอบแพทเนี่ยลูกนะมันข้อสอบมันมีไม่กี่ข้อถูกไหมมันก็จะออกไปไงคะออกยากเลยทุกข้อเนี่ยเรียงมาเรียงแถวมาสิบข้อเนี่ยยากทุกข้อยากเก้าข้อง่ายหนึ่งข้อน้องเข้าใจความหมายไหมคือมันออกมาอย่างนี้เลยแล้ววิทยาศาสตร์มันออกไงไม่ได้คือถ้าร้อยข้อออกยากร้อยข้อน้องเด็กสอบตกโอเคไหมข้อสอบก็เลยเหมือนบังคับเราไกลๆว่าให้ออกผสมผสานระหว่างง่ายกลางและยากนะโดยสัดส่วนส่วนใหญ่ที่เป็นคือสามสิบง่ายสี่สิบกลางและสามสิบยากนะแน่นอนน้องความต่างระหว่างง่ายกลางยากเนี่ยต่างกันค่อนข้างชัดเจนมากนะคะง่ายคือง่ายเลยง่ายยังไงง่ายคือหนึ่งประโยคตัวเลือกห้าคำอะ เลือกคำใดคำหนึ่งจากห้าคำมาตอบหนึ่งประโยคนั้นแล้วคือง่ายเลยใช้เวลาทำนิดเดียวแล้วจบเลยแต่ยากยากระดับไหนยากระดับเบเทเลม เบเทเลมคืออะไร เบเทเลมนี่คือความยากของนะคะยากระดับเบเทเลมหรือยากระดับไหนยากระดับตัดต่อโคโลนีของแบคทีเรียตัดต่อยีนนะน้องแต่ออกการทดลองเป็นโคโลนีสีขาวกับสีฟ้าและให้แปลผลน้องบอก แค่โคโลนีขาวกับฟ้าก็สะอึกแล้วถูกไหมแล้วแปลผลคืออะไรอะไรคือขาวอะไรคือฟ้าจะรู้ไหมเห็นไหมฮะมันยากยากแบบนี้เลยแต่บทง่ายๆแบบหนึ่งหนึ่งประโยคแล้วห้าห้าคำอ่ะนึกออกปะเพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องต้องจัดการกับเรื่องง่ายกลางยากคือ ข้อสอบกลางกับง่ายรวมกันแล้วได้เท่าไหร่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถูกไหมฮะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องต้องทำคือเก็บกลางกับยากง่ายอ่ะให้หมดก่อนโอเคไหมถ้าเจอข้อสอบยากในห้องสอบให้อะไรไปก่อนเลย ให้ข้าม ข้ามเลยนะคะเจอปุ๊บให้ให้ข้ามไปก่อนเลยนะคะนะอันนี้คือเรื่องสำคัญนะนะจำง่ายกับกลางก่อนเจอยากให้ข้ามอย่าไปมั่นใจตัวเองอย่าไปลองของเนอะปะเพราะเวลามันจำกัดเนอะไหมคะเวลาจำกัดมากเพราะฉะนั้นต้องฝึกนี้เก็บอะไรคะง่ายกับกลางก่อนนึกออกปะแล้วข้ามยากไปแค่นี้เองนะคะอย่างน้อยน้องมีสแปนในมือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะอย่างน้อยๆน้องไม่สอบตกแน่นอนถูกไหมไม่พลาดชัวร์นะคะส่วนติดไม่ติดเดี๋ยวดูวิชาอื่นประกอบนึกออกไหมนะคะนะ อีกเรื่องนึงที่ฝากไว้ประเด็นที่สามค่ะประเด็นที่สามนี่เป็นประเด็นหนึ่งซึ่งน้องจะพลาดมากคือเรื่องของเวลานะคะเนื่องจากข้อสอบมันเยอะน้องคะเด็กจะต้องบริหารเวลาให้ดีมากๆอย่างชีวะเนี่ยค่ะน้องร้อยข้อชั่วโมงครึ่งมีเวลาทำแค่ไหนนาทีข้อละประมาณเท่าไหร่เองเก้าสิบนาทีอะ เก้า เก้าสิบนาทีหนึ่งร้อยข้อนะคะตกข้อหนึ่งอะไม่ถึงนาทีนะ ข้อหนึ่งไม่เต็มนาทีนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องต้องฝึกคือแบบเฮ้ยมันต้อง speed up มากอะคือมันต้องแบบมันต้องพร้อมมันต้องแม่นนะคะนะที่มีน้องถามพี่ว่าพี่คะ หนูอะไม่รู้ว่าทำไงให้หนูทำข้อสอบได้เร็วขึ้นพี่บอกเลยทำโจทย์เก่าค่ะนะข้อสอบวิทยาสามัญแม้ไม่เผยแพร่นะแต่ปีหลังๆเนี่ยมันเริ่มมีหลุดมาเยอะแล้วนะคะนะน้องต้องไปหาข้อสอบเก่าค่ะไปใช้ความสามารถนิดนึงเนาะในการตามหาข้อสอบปีก่อนๆหน้าแล้วมาฝึกฝึกมือฝึกทำให้เร็วทำให้ไวทำให้ถูกโอเคไหมเป็นกึ่งกึ่ง speed test นะคะนะเพราะฉะนั้นการควบคุมเวลาคือสำคัญมากนะคะน้องหลายคนปีที่แล้วเนี่ยพลาดอย่างน่าเสียดายมากกับการที่ไม่สามารถทำข้อสอบทันเวลา หมดเวลาแล้วทำได้แค่ครึ่งชุด เคมีเป็นประจำชีวะก็มีบ้างประปรายทำได้แค่เจ็ดสิบห้าข้อบ้างทำได้แค่ห้าสิบข้อบ้างอย่างเงี้ยคะแนนน้องหายไปเลยเนื้อมาคือจบเกมแต่ยังไม่ทันยังไม่ทันตรวจคะแนนเลยนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำคือทำเวลาให้ไวนะคะถามว่าทำยังไงต้องไปหาอะไรมาทำคะข้อสอบเก่ามาทำนะคะนะเอาข้อสอบเก่ามาทำหาไม่ยากปัจจุบันนี้ข้อสอบเก่าแม้ไม่ขายในหนังสือที่ขายตามท้องตลาดแต่ที่ตามเดี๋ยวในเว็บไซต์ต่างๆเดี๋ยวมันมีเผยแพร่อยู่แล้วนะคะน้องลองไปหาดูพี่พูดไม่ได้นะเดี๋ยวโดนจับนะคะน้องนะอ่ะก็ประมาณนี้สามประเด็นนะคะนะเนื่องจากกลยุทธ์ข้อสอบเป็นเยอะและครบถูกไหมคะลูกเลยต้องทำให้นะสามประเด็นคือหนึ่งนับหน้าออกข้อสอบแก้ไขยังไงนะ ก็คือนับหน้าข้อสอบถูกไหมถูกไหมอันที่สองคือง่ายกลางยากถูกไหมต้องรวบกลางกับง่ายมาให้ได้ถูกไหมคะและที่สามคือคุมเวลาให้ดีโดยการฝึกทำข้อสอบเก่าเยอะๆแค่นี้น้องถ้าน้องคุมสามประเด็นนี้ได้นะน้องรอดละนะคะน้องมีโอกาสติดหมอสูงมากนะคะนะอ่ะสุดท้ายนี้ให้กำลังใจก็แล้วกันนะพี่เข้าใจนะคะว่าสำหรับคนที่จะสอบเจ็ดวิชาสามัญอ่ะปีนี้มันต้องเป็นคนที่หวังสูงนะคะเป้าหมายเราอ่ะฝันเราอยู่ไกลมากเนาะพี่เข้าใจนะเด็กหลายคนนึกในใจตอนนี้เหมือนหนูกำลังจะบินไปดาวอังคารนะคะคือไม่ได้แตะขอบฟ้าธรรมดานะคะต้องกระพือไปดาวอังคารเลยทีเดียวคือน้องหลายคนอ่ะคิดว่าแบบไปไม่ถึงน้องนะคะพี่อยากจะบอกน้องว่าในอดีตนะคะมนุษย์เราก็ไม่คิดไปถึงดวงจันทร์หรอก ไม่มีมนุษย์คนไหนเคยคิดอยากไปเหยียบดวงจันทร์หรอกน้องแต่วันหนึ่งเราก็สามารถไปเหยียบพื้นดวงจันทร์ได้ถ้าเรามีความฝัน ในอดีตไม่เคยมีมนุษย์คนไหนคิดว่าเราจะบินได้น้องนะคะเราอยากบินไม่เคยมีใครบินได้จนวันหนึ่งที่น้องตระกูลไรท์ทำเครื่องบินสำเร็จนะคะพี่จะบอกน้องว่าวันนี้แม้มันจะดูเลือนลางน้องในความฝันของเราอาจจะดูทำเป็นจริงได้ยากแต่พี่จะบอกน้องว่าถ้าน้องมีความมุ่งมั่นแล้วก็เติมเต็มฝันที่เพียงพอค่ะน้องน้องทุ่มเทให้กับมันวันหนึ่งฝันของน้องมันจะเป็นจริง แต่มันจะเป็นจริงได้มันต้องผ่านความยากลำบากผ่านความมุ่งมั่นผ่านการฝึกฝนนะคะกว่าพี่น้องตระกูลไรท์จะเอาเครื่องบินบินได้สู่ฟ้าหรือกว่าอเมริกาเนี่ยจะเอาอพอลโลสิบเอ็ดไปเหยียบดวงจันทร์เนี่ยน้องเขาทดลองผิดพลาดมาเป็นหลายสิบครั้งหลายร้อยครั้งนะคะเขาทุ่มเทความพยายามทุ่มเททุกอย่างลงไปอย่างมากมายจนวันนึงก็สำเร็จน้องนะคะเขาบอกวินาทีแห่งความเตรียมตัวมันยาวนานมากเวลาแห่งการเตรียมตัวมันช่างยาวนานน้องแต่นาทีความสำเร็จอะน้องมันยิ่งใหญ่และมันมันเป็นช่วงเวลาสั้นๆแต่มันยิ่งใหญ่และตราตรึงใจไปชั่วกาลนานนะคะน้องพี่อยากฝากน้องไว้ว่าน้องลำบากตรงนี้กัดฟันน้องอีกไม่กี่เดือนน่ะแม้มันจะรู้สึกลำบากอึดอัดทรมานน้องกัดฟันอ่านนะกัดฟันทนกัดฟันสู้นะน้องนะแล้ววันหนึ่งเมื่อนาทีความสำเร็จมันมาถึงอะน้องมันเป็นช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่และยาวนานนะคะ มันจะตราตรึงเราไปอีกนานแสนนานน้องเป็นความภาคภูมิใจของพ่อคุณแม่ให้คนที่เรารักทุกคนมีความสุขน้องสักครั้งหนึ่งในชีวิตน้องทำซะทำให้เต็มที่นะคะนะสู้ๆนะคะพี่เป็นกำลังใจให้ทำให้ได้นะคะว่าที่คุณหมอของพี่สู้ตายสู้ๆ